และมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งโดนยิงแต่ไม่ตาย
ครับ
เขาก็มาร้องห่มร้องไห้มาหาผมเลยเพราะว่าผู้มีอิทธิพลยิงเขาผมไปดูที่เกิดเหตุ ดูว่าเขาสูงเท่านี้ลอย ยิงคนร้ายหน้าอย่างนี้ไปดูเจอปลอกกระสุนปืนลูกซองก็รู้เลยว่า มือปืนของผู้มีอิทธิพลคนนั้นเป็นสส
ดังไหมครับอยู่ในพื้นที่
ดังเป็นเจ้าพ่อราชบุรีอยู่ ถ้าไม่ผู้ใหญ่เล็กรูปหล่อก็ตาพันพี่เล็กรูปหล่อนี่เขาเป็นมือปืนดังที่สุดในราชบุรี
ครับ ครับ
เป็นมือปืนของสสท่านนี้ท่านเป็นเลขารัฐมนตรีมหาดไทยผมก็ไปล้อมบ้านค้นบ้านตาเล็กเลยแต่มันไม่มีหมายค้นการเข้าไปโดยไม่มีหมายค้นเนี่ยมันมีกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญากรณีเหตุจำเป็นเร่งด่วนแต่ตำรวจจะไม่ค่อยใช้กลัวโดนฟ้องกรณีที่จะเป็นการล่าช้าที่จะไปขออำนาจศาลออกหมายค้น จะทำให้ผู้ต้องหาหลบหนีถูกเคลื่อนย้ายก็สามารถเข้าไปค้นได้
ครับ
ผมบอกพี่เล็กครับ ผมมาค้นบ้านพี่ พี่ไม่ให้ค้นก็ได้ผมจะรอหมายค้นศาลพรุ่งนี้เช้าแต่ผมจะจับแม่นทุกข้อหาที่ผิด แต่ถ้าพี่ให้เข้าไป ผมไปค้นผมเข้าไปคนเดียวผมจะเอาแค่ปืนลูกซองเจอ MR9 ผมก็ไม่จับ นี่คือกฎหมายนักเลง
จริงครับ
เขาก็ให้ผมเข้าไป
ครับ
ในบ้านก็ไม่ได้ค้นน่ะ ผมก็มองพี่ทำไมถึงก็ต้องยิงกันวะ
อ่า
มันต้องจ้องตาเนี่ย
ครับ
ต้องข่มให้ได้ข่มโจรให้ได้
ครับ ครับ
บอกท่านผู้กำกับผมไม่ได้ยิงนะงานเนี้ย
อ่า
และใคร อย่าโกหก เนี่ยมาเนี่ยนะมาเนี่ย
โอ้ ย บอกเลยทีนี้
มาตกกระจาย
อุ้ยโหแวบเลย
ครับมันก็บอก อย่าว่าผมพูดนะใครนะไอ้ปัดนะมันก็โยนไปตะพันเลยบ้านตรงข้าม
อ่า คือที่จริงแล้วเรามองไว้ว่าเป็นสองคนนี้ใช่ไหมครับคุณอา
ต้องสองคนนี้ไม่นั้นเขาให้ลูกน้องไปยิง
ครับ ครับ
พอไปตะพัน
อืม
อาณาจักรท่านผู้มีอิทธิพลนี่เขาใหญ่โตมากก็เข้าไปบ้านตะพันตะพันเห็นผมล้อมบ้านตะเล็กอยู่อะบ้านมันอยู่ฝั่งตรงข้าม ไอ้พันหนีเลย ผมไปดูไปบ้านตะพัน พี่พันพุ่งกลับมาจะคุยด้วยเข้าไปเมียก็บอกตาพันไม่อยู่ผมก็พวดเข้าไปในบ้านเลยผมดูที่นอน มันมีรอยบอมคนหนึ่ง
ครับ
ที่นอนมันหันหัวไปงุ้น ไอ้เฮียนี่ นอนสองคน
ครับ
บอกพี่แล้วพี่พันไปไหนเขาไม่ได้มาบ้านเป็นเดือนแล้วเรา โกหก ไอ้เฮียยังอุ่นอยู่เลยที่นอนนะอยู่ไหน
อ่า มันยุบมันยวบลงไปอย่างเงี้ยอ่า
มันยุบฮะแล้วก็ไอมันยังอุ่นอยู่ไงมันมีแอร์
ครับ
ไอมันยังอุ่นอยู่แสดงมึงเพิ่งลุกไปเลย ไปดูหลังบ้านแม่ประตูหลังบ้านไม่ได้ล็อกเขาไว้
ครับ
ครับหลังบ้านเป็นป่าอ้อย